หารถใช้งานกันอยู่ใช่ไหมคะ จบที่คันนี้เลยค่ะ ซื้อวันนี้จะส่งให้ฟรีเลยกับเจ้ารีโว่ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ แม็กสวยๆใส่มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ บอกเลยว่าใครขับก็เท่ค่ะ ค่ะ คันนี้เป็น โตโยต้ารีโว่ สองจุดสี่ เจ พัทนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ หน้าสวยๆแบบนี้เลย พร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่จัดส่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้เนาะ ราคาค่างวดผ่อนสบายๆกันเลยค่ะ อยู่ที่เพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเลยค่ะ เดี๋ยวแคทพาชมข้างในสักนิดนึงนะด้านในก็จะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ หน้าจอเครื่องเสียงทุกอย่างเป็นเดิมๆโรงงานเลยนะคะ พวงมาลัย power ค่ะสำหรับคันนี้ในส่วนของเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสี่ประตูนะคะ ก็จะมีด้านหลังของห้องผู้โดยสารสามารถใช้รถกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ มาดูในส่วนของท้ายกระบะสักนิดหนึ่งนะคะ ตัวแม็กไลเนอร์เราใส่พร้อมใช้งานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ท้ายนะคะมือเปิดเป็นโครเมียมนะคะ ตัวรถเป็นตัวรถสีขาวนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ย้ำกันอีกทีค่ะว่าคันนี้ผ่อนสบายๆเลยเพียงงวด หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเลยค่ะ ถ้าใครสนใจอยากจะเข้ามาทดลองขับรถสามารถเข้ามาได้ที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์บ้านน้ำพานะคะ ทางออกไปม่วง สามสิบ นั่นเองค่ะ หรือจะ inbox เข้ามาสอบถามที่แฟนเพจที่เพจของเราได้นะคะ หรือว่าจะโทรสายด่วนเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ค่ะ